เป็นบ้าเหรอ
สวัสดีค่ะทุกคน Bommy นะคะ วันนี้เราจะไปเยี่ยมอาโกะที่บ้านแม่กันค่ะ แล้วก็ไปกินอาหารไทยด้วยนะคะ ตามกันไปเลย ตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแม่แล้วนะคะ แล้วก็จะไปหาอาโกะค่ะ มาเร็วมาเร็วอาโกะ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  He want to play นางอยากเล่น
ของกินให้มันหน่อย
ลาบหมูจ้า แล้วก็พริกอย่างใหญ่ แต่ไม่เผ็ดนะคุณ ไข่พะโล้อาหารไทย เดี๋ยวเราจะเดินไปเล่นกับอาโกะนะทุกคน เขาอยู่ข้างนอกคนเดียว อาโกะคุกเกียร์โอ๊ะวักเตินวักเตินวักเติน Nee, dankjewel. Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar. Kom maar, kom maar, kom maar. Oh, nee, nee, nee. Oh, sorry. Sit. Yeah, goed zo. Pasja, pasja, pasja. Oeh. Kussen, kussen. <laughs> Sit, sit. Yeah. Da, da, da. Yeah, yeah, good boy. Boy. Yeah. Kussen, kussen. <laughs> Kussen. <laughs> Sit, sit. Yeah. Goed zo. Goed zo.
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่ไปเยี่ยมอาโกะแล้วก็ไปกินอาหารไทยมาเนาะ ทีนี้เราก็จะขึ้นไปที่ออฟฟิศ เราเพื่อที่จะไปทำเตียงต่อนะคะทุกคน ห้องนี้ก็ไม่ปิดประตูไว้จ้า ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวก็จะมาทำ กันต่อ แล้วเราก็จะเป็นคน ช่วยทำนะคะ คือห้องเนี้ยทุกคนก็จะเป็นห้องออฟฟิศของเรานะคะในอนาคต ก็เลยตอนนี้เราก็ซื้อที่เป็นโซฟา ที่เป็นโซฟาแล้วก็ แบบเป็นโซฟาที่เป็นแบบ2ฟังก์ชันนะคะ ก็คือเป็นทั้งโซฟาได้ด้วย แล้วก็เลื่อนออกมาเป็นเตียงนอนได้ด้วยนะคะ ก็คือดีเลยซื้อจาก สั่งจาก IKEA นะคะ ออเดอร์มาจาก IKEA แล้วเราก็มาประกอบเอง เขาเพิ่งมาส่งเมื่อวาน แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาประกอบเองวันนี้ เราก็ช่วยได้แค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะจ๊ะ ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือกี่ชิ้น เหลืออันนี้ แล้วก็เหลืออะไรอีก ทุกคนเราก็ยังคิดไม่ออกเลยนะ ว่าจะมาแต่งยังไงดี เพราะว่าห้องมันเล็กๆเองค่ะ เป็นออฟฟิศ อันนี้จะใส่อะไรดี เป็น แต่งเป็นกรอบรูปดีไหม หรือว่าจะ เอาอะไรมาใส่ดี คิดไม่ออก แล้วพวกนี้ก็น่าจะเป็น พวกกรอบรูป พวกอะไรอย่างนี้เนาะ สวย อันนี้เป็นตรง ที่นั่งออฟฟิศ นี่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเลย มีใครไม่รู้กินเบียร์
จับให้หน่อยบอ
โคโรนาเอ็กตร้าด้วย
จับให้หน่อย จับไปนี่หน่อย
เดี๋ยวเราจับให้คุณชายหน่อย อุ๊ย โอ
โอเค
เค
Almost done.
ใกล้แล้วจ้า ใกล้จะเห็นเตียงนอนเร็วนะ ใกล้แล้วนะคะ ทำลิ้นชัก ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว เหลืออีกนิดเดียว สู้ๆเอ็ดดี้สู้ๆเอ็ดดี้สู้ตาย เหลืออีก2อันจ้า ก็จะได้ โซฟาและก็เตียงนอนแล้ว ก็จะมาจัดห้อง ตรงนี้นะคะ ก็เราก็จะมีวิว หน้าต่าง ดูด้วย ตอนนี้ก็ เตียงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน <laughs> Thank you baby ตอนนี้เตียงนอนเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากให้เรามาอัปเดตให้ดูอีกทีว่า พอเราแต่งออฟฟิศรูมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันทุกคน บ๊ายบาย